ครับส่วนคู่ของซุปเปอร์เล็กกับทาเครุนะครับ ผมน่ะ เคย sparring กับทาเครุมาแล้วที่ยิมนี่แหละ ยิมของซุปเปอร์บอลครับ เขาเป็นมวยที่อึดมากอึดมากใจสู้มากทนมากแล้วก็ ไม่ยอมไม่ยอมเลย ถึงแม้เขาจะตัวเล็กกว่าผมแต่เขาก็ไม่ยอมเลยวันนั้น เขาเป็นมวยที่อึดแต่ว่าของเรา ประสบการณ์ลูกหนักลูกแน่นผมคิดว่าดีกว่า ผมคิดว่าวันนั้นอ่ะ ทาเครุโดนเตะแขนห้อยแน่นอน คิดว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะป้องกันแชมป์ได้ที่ญี่ปุ่นครับ มองไปที่ซุปเปอร์เล็กครับฟันธงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คุณน้องโอ๋จะมีรายการใช่ไหมครับผมอ่า
ครับมีรายการเร็วๆนี้ครับที่ วันที่หนึ่งมีนา
อ่า
ที่กาตาร์ครับ
กาตาร์นะครับผมศึกใหญ่นะครับผมที่ไปเปิดตัวที่นู่นเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังยังบอกไม่ได้เนาะว่าคู่ชกเป็นใคร
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวเร็วๆนี้รู้แน่นอนแล้วก็ตอนนี้ซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับผม
ใช่ครับ ก็เริ่มซ้อมมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อ่า
เริ่มซ้อมมา
โอเคก็มีเวลาอีกโอ้เป็นเดือนเลยเหมือนกัน
มีครับยังมีเวลาครับมี
ปั้นเต็มที่นะครับผมก็ยังไงฝากเชียร์ครับผมเป็นกำลังใจนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้แอดทีจะพยายามบินตามไป <laughs> ที่กาตาร์เลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
How many kilo now? อะไรนะ หนักน้อยด้วย
ไม่ต้อง ถามเรื่องอายุนะครับผม <laughs> แน่ โอ้โหนี่อายุเยอะแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังร่างกายแกร่งอยู่ครับ ได้ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ ก็การฝึกซ้อม sparring นะครับผมเป็นการ ลงเชิงเนาะลงเชิงกันหลังจากที่ออกอาวุธใส่กระสอบใส่เป้ามาแล้วนะครับเราต้องมาหัดให้ ร่างกายเคยชินนะครับผมกับการโดนโจมตีหรือว่าหาจังหวะเข้าปะทะนะครับ ไปดูกันนะครับ โอ้ย อืม เอ่ออย่างที่บอกนะครับผมครูโอครับเพิ่งกลับมาจากการบวชนะครับเอ่อเอ่อครูโอนี่ตอนนั้นป่วยเนาะแล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าเข้าโคม่าเลยนะครับแต่ว่าพอหายครับก็กลับมา อ่ากลับมาบวชนะครับ ไม่ได้โดนดองอะไรนะครับ อืม อ่า นะดูครับข้างหลังนี่ <laughs> โอ้ย โอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดโอ้โห เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้หน้าแตก อืม ครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้นี่ยิมของซุปเปอร์บอลนะครับผม คนเพียบนะครับโอ้โหแล้วแบบซุปเปอร์สตาร์มาทั้งนั้นนะครับของ เค วัน นะครับผมของวันเองนะครับนักมวยไทยต่างๆโอ้ คือเห็นโชว์กันแบบนี้นี่ไลฟ์ sparring นะครับ <laughs> อืม อืมอืมอืมโอ้เนี่ยครับแม่เร่งถึง มายกที่สอง โอ้ครับทาเครุ อันนี้เริ่มจับทางได้ครับโอ้แม่ซ้าย มาครับขวาคืนเจอขวาไปเอ้า เนี่ย เป็นการซ้อม sparring นะครับผม ครับโอ้นี่ นักชกทาเครุครับผมจาก เค วัน เจอกับทางครูน้องโอครับผม ซ้อมกติกา คิกบ็อกซิ่งครับโอ้ อืมโอ้ <laughs> มาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ย อืม นี่ครับแค่ดูการลงเชิงครับผมของระดับตำนานทั้งคู่แบบนี้นี่ก็ถือว่ากำไรแล้วครับ โอ้ ทาเครุแหมมาครับลุย นี่ครับอืม อืม โอ้โห อ้าวครับแหมตอนนี้ขาครับเน้นเน้นขา โอ้ยเอาแล้ว นี่ครับ ดูจังหวะเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเกมครับ เอาหาครับไอ้ โอ้หมาครับหมัดของทาเครุเอ้ย ทั้งคู่เตะครับไม่มาเตะนี่ครับโอ้ได้ซ้ายครับสวยครับตอนนี้บุกซ้ายเข้าหา ไล่เข้ามาเจอแข้งดักไว้ก่อน ตีโอ้ย อ่านี่ครับ เห็นแล้วก็น่าลงไปเล่นบ้างเหมือนกันครับผมแต่ว่าแอททีขอยกเดียวพอ <laughs> เอาครับไหลบทครับ ตอนนี้ทาเครุโอ้นี่ครับแม่ดักสวยโอ้ย โอ้โอ้ย อ่าโอ้ดูครับอ่าจังหวะ เฮ้ย ดูครับนี่ครับอุปกรณ์ชั้นดีจากแฟร์เทคและซูเปอร์บอลนะครับ <laughs> อ่าโอ้ย ไล่เข้าหาเอ้ยโอ้ยโอ้ดูครับแม่จังหวะอาวุธออกกันอ่ะรุนแรง โอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ย นี่ครับโอ้นี่คู่ในฝันครับคู่ในฝันแค่ sparring ก็สนุกแล้ว ดูครับ เจ้าของยิมครับขาเจ็บอยู่ครับผมตอนนี้เป็นกรรมการ <laughs> อยากเล่นด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้รักษาตัวก่อน
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ